Profender ตัวนี้เป็น Profender ตัวท็อปเลยนะครับ เป็นโช้คแก๊สด้วยในตัวนะครับเวลาเปลี่ยนคู่กับล้อขอบ 20 ออฟโช้ค18 ตรงนี้นะครับทำให้รถดูมีมิติที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ในการเลี้ยวนะครับ วงเลี้ยวตรงนี้จะกว้างขึ้นนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Ford RMA อีกแล้วนะครับ ผมก็ผม JJ นะครับ เป็น manager ของ RMA วันนี้เราจะมารีวิวตัวรถของ Ford Everest Titanium Plus 4x2 เจ้าสีเงินคันนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูอย่างแรกเลยนะครับ Everest Titanium Plus 4x2 เจ้าสีเงินคันนี้ก็คือว่าลูกค้า ให้ทำการเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่เป็น FORD ของ Ford นะครับ แต่กันชนหน้านั้นก็คือเป็นชุดแต่ง F Spider นะครับ สวยงามแบบนี้มีไฟกระจังหน้าด้วยนะครับ ไฟ daytime นะครับ ตรงนี้แล้วไฟตัดหมอกตรงนี้นะครับ มาหน้าอีกจุดนึงก็คือจะเป็นส่วนของ สกู๊ปแรดนะครับ ด้านหน้าทำสีเดียวกับตัวรถจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เจ้าตัวนี้ถัดมาด้านข้างของตัวรถนะครับ เราจะมาดูด้านข้างกันล้อแม็กของลูกค้าครับ ล้อแม็กของลูกค้านะครับ จะเป็นสไตล์อเมริกานะครับ ตรงนี้ออฟลบ18 นิ้ว ตรงนี้ขอบ 20 บวกกับยาง BF Goodrich ตรงนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ เข้ากับตัวรถมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ทำให้รถดูดุดันยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนช่วงล่างนะครับ เดี๋ยวช่วงล่างเดี๋ยวดูตรงนี้กันได้เลย มารีวิวช่วงล่างกันครับ ช่วงล่างของลูกค้านะครับ ได้ทำการเปลี่ยนเป็นโช้ค Profender นะครับ พร้อมกับยก 2 นิ้วทำให้ตัวรถดูสูงขึ้นนะครับ ตรงนี้ Profender ตัวนี้เป็น Profender ตัวท็อปเลยนะครับ เป็นโช้คแก๊สด้วยในตัวนะครับเวลาเปลี่ยนคู่กับล้อขอบ 20 ออฟโช้ค18 ตรงนี้นะครับทำให้รถดูมีมิติที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ในการเลี้ยวนะครับ วงเลี้ยวตรงนี้จะกว้างขึ้นนะครับ ถัดมาลูกค้า ได้ให้ทำการเปลี่ยนเป็นครอบดำนะครับ ของเดิมของตัวไทเทเนียมตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นครอบดำแม้กระทั่งครอบกระจกมองข้างนะครับ ถัดมาหลังคาลูกค้าจะอิงอารมณ์สปอร์ตนะครับ ให้ wrap เป็นหลังคาสีดำ ครึ่งคันนะครับ เอาอารมณ์ตรงนี้ให้เป็นรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับพวกเบ้ามือจับต่างๆ กับข้อมือจับนะครับ ตรงนี้ด้านหลังตรงนี้นะครับ ล้อก็ดูดุดันเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ด้านหลังก็เป็นโช้คแก๊สของ Profender เหมือนกันครับ ตรงนี้ทำให้รถมีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยกรถขึ้นด้วยนะครับ ตรงนี้ รีวิวกันได้เลย ด้านท้ายนะครับของลูกค้า ตรงนี้จะทำเรื่องของ wrap สติกเกอร์นะครับ ของเดิมเป็นสีเงินจะ wrap เป็นสีดำนะครับ ให้อิงกับทั้งตัวรถตรงนี้นะครับ คาดเอวด้านท้ายจะเป็นโลโก้คำว่า Everest แบบมีไฟนะครับเวลาลูกค้าเบรกนะครับก็จะมีไฟสีแดงเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะเป็นไฟสีขาวนะครับในส่วนตรงนี้ เป็นยังไงบ้างครับสวยไหมครับตัวรถของ Everest ตัว 4x2 ไทเทเนียมสีเงินคันนี้ ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจในเรื่องของรถยนต์ Ford นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น Everest FX4 Max Ranger Raptor นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็แล้วแต่ช่วงนี้นะครับก็คือทางบริษัทเราของ Ford RMA นั้นจะมีบริการลูกค้านำรถไปให้ทดลองขับถึงที่บ้านนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยในที่ของบริษัทของเพจไลฟ์แฟนเพจของ Ford RMA นะครับ ตรงนี้ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับ